สวัสดีค่ะ ชอบสีกางเกงมาก <laughs> อ่ะส่งของกันจ้า ตอนนี้นะลูกค้าออเดอร์แน่นมากกำลัง แพ็คไปส่งไปแพ็คไปส่งไปลูกค้าเอ้ย
ไม่ทันเลยตอบ
ไม่ทันตอนนี้น้องแอดมินหัวฟูเลยนะคะ
ห่อเลยอะไรเบสสองลูกเมื่อกี้
อ่ะกางเกงสก๊อตใช่ไหมคุณพี่ อ้อมเนี่ยอ้อมหนูก็ได้ <laughs> พาลูกค้าดูกางเกงสก๊อตหน่อยจ้า
ต้องห่อไม่ต้องห่อเดี๋ยวส่งแก๊ปสองลูก
อะไรเลยพาลูกค้าเลือกเกงลายสก๊อต ฮูดกระทิงเมื่อกี้นี่ ใครจะเอาอะไรรีบเลยลูกค้าจ๋าตอนนี้กำลังแบบ เคลียร์ไปก่อนรอบนึงขอเคลียร์ออกไปก่อนพี่มันล้นออกมาแล้วนะคะ เราแบบต้องเคลียร์ขึ้นรถออกไปก่อนสัก คันหนึ่งก่อนนะคะ กางเกงสก๊อต 2,900 ลูกค้าเป็นสก๊อตปนลายการ์ตูนนะ เป็นกางเกงลายสก๊อตปนลายการ์ตูนนะคะไม่ใช่สก๊อตล้วนนะ 2,900 บาทจ้า นี่ขออนุญาตแอบส่องนี่ไงพี่เขาใส่มาเห็นปะพี่เขาว่าขายเองกางเกงสก๊อตขาย ตลอดเลยอาทิตย์หนึ่งมาทุกอาทิตย์นะคะ สองลูกมั่งอะไรมั่งแล้วแต่นะคะใส่เองขายเอง <laughs> ใส่ได้ผู้ชายผู้หญิงเลยอะ นี่ออเดอร์นะคะลูกค้าที่ลูกค้าโอนยอดกันมาแล้วกำลังแพ็คเตรียมจัดส่งพี่ๆอันนี้สำหรับต่างจังหวัดนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่ลูกค้าอยากจะเข้ามารับสินค้าเองก็เข้ามาได้เช่นกันนะคะแล้วก็ใครที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลส่งแก๊ปส่งลาลามูฟส่งวินนะคะส่งกันแบบ ระเนระนาดเลยวันนี้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านที่ ไว้วางใจนะคะสั่งสินค้ากับโกดังของเรานะคะ รับรองนี่ได้กันทุกคน ส่งถึงมือท่านแน่นอนนะคะโอ้โห ล้นมาก แน่นมาก ดูดิ เจ๊นะคะวันนี้เจ๊ก็ไม่ว่างเลย ใครต้องการสินค้ารอบส่งวันนี้ลูกค้ารีบทักเลยนะคะรีบทักเลยตอนนี้เรากำลังเนี่ยนะคะกำลังเคลียร์ให้ รถขนส่งกำลังเข้ามารับสินค้านะคะ แล้วก็รถเราเองนี่ค่ะ standby รอแล้วนะคะ standby รอ1คัน เขียนมาเลยจ้าออกมาเลยจ้า ส่งทั่วประเทศนะคะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานตะวันออกตะวันอกตะวันอก <laughs> ตะวันตก <laughs> ส่งได้หมดประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวพม่าส่งหมดนะจ๊ะ มีฮูดผ่าหน้าหมดแล้วลูกค้าฮูดซิปล้วนหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ100 กว่าลูกฮูดซิปล้วนเกลี้ยง ได้มาแค่นั้นน่ะลูกค้า80 80 20 กว่า100 กว่าลูกเองหมดแล้วฮูดซิปล้วนมันมาไม่เยอะนะคะ ฮูดรวมอะซิปสวมรวมมีเป็นหลักพันลูกแต่ว่าฮูดซิปล้วนมีแค่หลักร้อยลูกค้าคือหมดแล้วก็คือหมดเลยต้อง ไม่รู้จะได้ไหม เนี่ยออเดอร์วันนี้สเวตเตอร์เด็กมีจ้าสเวตเตอร์เด็กสั่งได้เลยลูกค้าวันนี้ลูกค้าก็สั่งกันเยอะเลยสเวตเตอร์เด็ก นี่พี่ไลน์แมนก็มารอรับของนะคะมีลูกค้าอยู่แค่ ช่วง ใกล้ๆก็ พี่ไลน์แมนได้ พี่ไลน์แมนมารับของไปส่งให้นะคะ ใกล้ๆนะลูกเดียวนะพี่แต่ถ้าใครที่เอา2ลูก3ลูกเนี่ยเรียกแท็กซี่ได้แต่ถ้าเกิน5ลูกขึ้นไปเนี่ยเรียกเป็นลาลามูฟเป็นแวนเป็นรถกระบะได้เช่นกันสำหรับกรุงเทพปริมณฑลนะคะแต่ต่างจังหวัดเราก็จะส่งรถขนส่ง แจ็คเก็ตผ้าร่มป้ายส้มป้ายเขียวป้ายแดงต่างกันยังไงต่างกันที่บริษัทค่ะลูกค้าส้มก็คือ โรงงานส้มไปเลยง่ายๆเลยนะคะแดงก็คืออีกโรงงานหนึ่งเขียวก็คืออีกโรงงานหนึ่ง ดอกไม้ก็คืออีกโรงงานหนึ่งพี่คนละโรงงานกันนะคะ คนละโรงงานผลิตอ่ะพี่เข้าใจกันง่ายๆฮูดผ่าหน้าจะเข้าอีกไหมยังไม่แน่ใจเลยอะค่ะลูกค้าว่าจะมีเข้ามาอีกไหม ถ้ามีก็เดี๋ยวจะรีบแจ้งหน้าเพจนะคะแต่ถ้า ไม่มีก็ ปีหน้า <laughs> ปีหน้า
มาสิขอรีวิวหน่อย
<laughs> อะไรอ่ะ อ๋อกางเกงสก๊อตเหรอ เอออ่ะ
จะได้ไม่ต้องอัดคลิปละ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันปิดคลิปนี้ก่อนนะ ฉันต้องปิดคลิปนี้ก่อน
ใช่ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเปิดเอง
โอเคสั่งเลือกไม่ถูกโอเคอะเดี๋ยวขอปิดคลิปนี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยว เขาจะเปิดรีวิวกระสอบกางเกงลายสก๊อตกันนะคะลูกค้าเจอกันคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้